ครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวแบรนด์ของคูโบต้าทุกคันในร้านบริษัท CNPTractor เราครับตามผมมาดูทางนี้ได้เลยนะครับคูโบต้า U20 นะครับผมครับผมนี่นะครับผมคูโบต้า U20 นะครับผมเฮเป็นแม็กยางมีไปที่ดังนะที่อยู่สวยนะครับผม สำหรับคันนี้นะราคาจะอยู่ที่ 295,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคูโบต้า U20 control สั้นปั๊มนิ้วแล้วนะครับผมแท็กยางสวยๆเลย ต่อมาคันที่สองนะจะเป็นรถขุดของคูโบต้า KX 027นะครับผมก็สำหรับคันนี้เป็นแท็กยางมีไม้พิดานสวยๆนะครับ ก็เครื่องคูโบต้านะครับผมสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 265,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันที่สองครับรถขุดแบรนด์ของคูโบต้านะครับ K025 แท็กยางอีกเพียงที่ไหนอีเป็นพิดานนะครับ เครื่องคูโบต้า3สูบนะครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 298,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคูโบต้า KH040 นะครับจะเป็นเครื่องคูโบต้านะครับแท็กยางอีเวนต์ที่กันนะครับห้องสีสวยๆใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็จะขนาด 4 ตันแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 275,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้ตู้เก่งตู้แอร์แล้วนะครับจะเป็นรถขุดของคูโบต้า KH21 นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นแท็กยางมีใบพี่ดันนะครับเครื่องจะเป็นเครื่องคูโบต้า3สูบนะครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 165,000 บาทเท่านั้นเองนะครับจะเป็นรถขุดของคูโบต้าเช่นเดียวกับ U45 นะครับสำหรับนี้เป็นแท็กเหล็กนะมีใบพี่ดันนะครับเครื่องเป็นเครื่องคูโบต้า4สูบนะอันนี้นะครับผมสำหรับคันนี้กำลังเก็บงานอยู่นะครับขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวราคาผมมาแจ้งอีกทีแล้วกันนะครับ เวลาเสร็จงานนะครับผมรถขุดของแบรนด์คูโบต้า KH030 นะจะเป็นแท็กเหล็กมีใบพี่ดันนะเครื่องคูโบต้า3สูบนะมุ่งจี มาหืบมาใหญ่ๆนะครับคือพร้อมใช้งานเลยสำหรับวันนี้ราคาจะอยู่ที่ 225,000 บาทนะครับผมก็ยังมีอีกหลายคันเช่นเดียวกันนะครับ แต่ยังเก็บงานอยู่ครับแต่เก็บอยู่ฝั่งที่ผมลงตู้นะครับผมครับผมสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะครับ สามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNPTractor แล้วนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 23 ตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม สำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถติดต่อถามแอดมินเราได้นะครับ ว่าอยากได้ไซส์นี้ราคานี้ไซส์นี้ราคานี้ ทางแอดมินสามารถแจ้งได้หมดเลยนะครับ ทางร้านเรามีรถจำนวน100 กว่าคันนะครับ ลองเลือกชมกันได้นะครับ